สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแคมปิ้งหาดหินกองนะครับ อำเภอหนองเรือก่อนถึงอุทยานแห่งชาติน้ำพอง บรรยากาศดีครับพระเจ้าพัฒนาไปเรื่อยๆแบบมีซุ้มมีอย่างนะครับ มีซุ้มมีไฟมีเครื่องขยายเสียงนะครับ ในข้างหน้าเขามากเลย เขามากเลยเก็บตังค์ก่อนที่แรกถ้าไม่ค้างคืนก็ยี่สิบบาทนะครับ เนี่ยมี หม่องประชาสัมพันธ์โทรโข่งเห็นบ่อันนี้ก็เป็นไฟอย่างงามเหรอครับ เขาจะก็พัฒนาพื้นที่ไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีครับ เขาเจ้าก็ไอ้เพิ่นก็มาตกปลาอย่างก็ว่าไป นะครับเขาเจ้าพัฒนาไปเรื่อยๆน่าจะเป็นพี่น้องบ้านหนองผือนะครับ บ้านผือตำบลบ้านผือนะครับเทศบาลบ้านผือ อำเภอหนองเรือนะครับก่อนสิข้ามไป อุทยานแห่งชาติน้ำพองครับข้ามไปทางเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ เขาเจ้าก็พัฒนาไปเรื่อยๆแหละครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะพี่น้อง มื้อนี้ผมมีเมนูไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี มาแล้วเขาเป็นมาแล้วครับก็เป็นมาแล้ว สวัสดี
มาไก่ย่างน้ำกันพี่น้อง
สวัสดีนนท์อานนท์นะครับวันนี้
นี่ครับมีไก่ยงไก่ย่าง
มาเที่ยวอยู่ หาดหินกองครับผม
โอ้สุดยอดมาก
สวยเลยสวยเลย อันทางหลังเขานี่เขาเอิ้น เอียงก่อน บ้านพ่อเลี้ยงนี่
ไอ้อัน
สร้าง
ข้างขึ้นยาบาทครับ ข้าง
เอา นี่ทำเนี่ยบ่เห็นบ้านพ่อเลี้ยง
นี่ครับสุดยอด
บ้านพ่อเลี้ยงนี่ครับทางหลังนี่ สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ
สิบสองได้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สิบสอง
เบิ้งน้องน้องเพิ่น เขาเจ้าพัฒนาไปเรื่อยเบิ้งน้องเขาเจ้าหาป่าอยู่หุ่น สุดยอดมากครับ
แจกไปทั้งสองผมผู้ใดบ่อยู่
สุดยอดครับบรรยากาศดี
ว่า แจกอีกเราตัว เบิ่งบ่จบมันกับ เบิ่งบ่จบมันก็บ่ได้แล้วเราที่ว่าข่อยบ่แจกมันก็บ่ได้ข่อยแจกอีหลีมันคือแจกไว้จักกลมลูกพี่มันคือ สองกูได้เออกูจะเบิ่งบ่จบเอง
บางใครเจ้ามาตกเบ็ดพร้อมเลยครับนี่บรรยากาศดี ใส่ยังใส่ด่างบ่ เดี๋ยวยางเบิ่งก่อน ใส่ด่างใส่ด่างครับ ใส่ด่าง น้องใส่ด่างครับ ยามปลาบ่ ได้หลายไปเลยครับน้อง ยามด่างครับผมเบิ่งบรรยากาศดี ถ้าพูดเขาเจ้าก็ใส่เบ็ดซีนเบ็ดไอเพิ่น เดี๋ยวสู้ไหมเบิ่ง นี่ครับสุดยอด เป็นหมองท่องเที่ยวหมองไม้ครับของเทศบาลบ้านผือเนาะ เขามากก็คิดเงินก่อนยี่สิบบาทถ้านอนขึ้นก็ห้าสิบบาทครับผม เอาทางมาให้เบิ่งแหน่ได้หลายบ่ มาให้เบิ่งนะ
ไม่จะมาหอยครับ
บอกหอยกับเบิ่งคือเขา เบิ่งคลิปเจ้าของใน YouTube เด้อบัดนี้ นี่ครับน้องหาปลาเก่งมากเลย บักหลายอยู่บ้านหนองกวางหรือบ้านหนองผือนี่ บ้านหนองผือ ปลาหอยเต็มคูเลยครับเบิ่ง สุดยอดมาก ขอบคุณครับ นี่ครับ พี่เพิ่นก็พัฒนาไปเรื่อยๆปรับกำลังปรับพื้นที่ปรับหยังครับ แล้วไปเบิ่งเขาเจ้าตกปลา หาดหินกองนะครับ ตะกี้น้ำขึ้นไปบักสูงเลยเลยเนี่ยพี่น้องท่วมหัวเลยครับ ต้นไม้หลายงาไม้งาอย่างเบิ่ง เขื่อนอุบลรัตน์นะครับที่น้ำมันขึ้นไปเพียงขาไหม เขาเจ้าพ่อเพิ่นว่าพัฒนาครับ ไอ้มาซิดแตะโดนหรอบ่ครับ มาซิดเบสแตะโดนหรอบ่ อ๋อ ได้หลายบ่
ได้อยู่ครับ
นี่ครับไอ้เพิ่นมาซิดเบ็ด โอ้หลายหลังอยู่ตัวนี้สี่ห้าหลังครับพี่น้อง ปาดป่าเต็มเลยเบิ่งขออนุญาตซูมให้เบิ่งนะครับ
เบิ่งก็ได้ครับไอ้ครับ
ครับ
เบิ่งไกลๆก็ได้ครับ
สุดยอด ตายอยู่บ้านน้องอ๋อ อ๋อดันกวางครับเป็นมาพัฒนาพื้นที่ไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับมอง มากินเขาก็ได้ย่ำเที่ยงย่ำเอาตำบักหุ่งย่างมาตำก็ได้ ข้างหน้าเพื่อนก็คิดค่าบริการ ยี่สิบบาทนะครับคนละยี่สิบบาทกับพ่แพงมาได้ครับ ขับมานอนขึ้นก็ได้มีไฟมีหยังความครับที่ห้องน้ำ อย่างดี สุดยอดมากครับ ใกล้ๆบ้านครับ เขาเจ้าก็มายกสะดุ้ง มีเรือมีหยังมีดาวเทียมบอมเลยฮะหลังหลังหลังยังไง ตรงนี้น้ำลงครับ น้ำกำลังลงอยู่ช่วง เดี๋ยวเอาพักก่อนถ้าไปกินไก่ย่างก่อนนะครับ เราขึ้นไปเบิ่งภูเขาเบิ่ง สุดยอดมาก เนี่ยครับข้างหน้า ข้างๆนี้เป็นดับไฟป่านะครับ สุดยอด ป่าได้หลายไอเพิ่นซิดเบ็ดสี่หาหลังครับวันหนึ่งได้ป่าหลายแห่ง ยางเมียแล้วเดี๋ยว <laughs> นี่ครับมีปลั๊กไฟให้ใช้งานด้วยนะครับเอาเราก็เอาปลั๊กของเรามาพ่วง ขนาดเป็นร้านขายของช่ำ พี่น้องบ้านนนกอบ้านน้องพือเหรอครับ บ้านพรมเหรอบ้านน้องพือ นามสกุลแก้วดอนโมงนะครับ เยี่ยมมาก เดี๋ยวไปถ่ายคลิปตอนกินไก่ย่างกัน นะครับ
อ่ะ
ก็ไปซับเลย
มาสับมาสับ
โอ้ย
สีเลย
กูจะจีน เจ้าของคลิปเลยบัดนี้ อุ้ยหวัน
สุดยอดครับข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำ
ไหนส้มตำ
ส้มตำอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ผมจำได้ออกเงินซื้อเรา แล้วมามาเลย
บ่ต้องมากหรอก
อ๋อ
พวกประตูเนี่ยเราอยู่กีตาร์ก็มีค่าห้องก็มี
ผู้สาวกับมี่
นี่ผู้สาวก็มี
นี่ผู้สาวแล้ววะเนี่ย
ตัวไปหาไอ้บอล
แม่ผู้สาวเขา
ไอ้บอล
ก็ยังดี
เจ้าบ้างมาดอก
ดูบอลครับ
ดู
ตัวไหนจะคำไหน
หนังกรอบเนื้อนุ่ม
อร่อยมากครับ
แหนดู
บองตรง
เสียมันเสียอย่างเดียวเนาะมันนั่นเบ้าเล็บตีนไก่ออกเนาะ
หัวมันหัวเดียว
เอาลูกพี่จะคำนะครับ ไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับเราไม่ได้ใส่ไม้มาด้วยนะ อืม
มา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 
ไก่มาลงไหมนนท์ผู้สาวมาเหรอเขาจะไม่น่ากินเลย
หรือว่า ถือว่าค่าเดินทางคลิปเนี่ยนะเย็ดบอกแม่นมาเลย
เสียบ
เสียบเสียบเนี่ยหวานจับเนี่ยรู้ป่ะ
อร่อยมากเลยครับ โอ้
ว่ายี่สิบบาทไม่ให้ไรเขา
เดี๋ยวเสียวรูปไก่ลงแล้วก็รูปมันลงปก แล้วก็เช็คอินอยู่นี่ มันเออเพราะว่ามันสิได้เห็น คนบ้านเขาสิได้เห็นคลิปนะครับน้องไอ้ลูกคุณแม่เจ้าของโครงการเพิ่นนะครับ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำลูกไม่ซ้
แม่ซ้ำ บ้านน้องพื้นเนาะ
ำมันต้องเพื่อลูกไม่ซ้ำมันต้องเพื่อแล้วเป็นคนออกของมาหา
มันจะ ค่าตัวเนี่ย
ถ้าเอ้ยว่าผมเป็นร้านผู้ใดเพิ่นรู้จักมาเลยบ้านน้องพื้น เย่แม่น ขายได้เดี๋ยว
ว่าเราเป็นเราเป็นพี่น้องกันซุ่มยายุเราว่าอยู่
อ๋อส้มเอ็ดบ่
ครับ
โอ้ยเหี้ยร้อนชิบหาย
เบียร์บาร์เบอร์ โอ้ผมเป็นเบียร์บาร์เบอร์อันนี้เบียร์อีหยังวะเนี่ย เบียร์ เค ที เอส
นี่ครับ ตัวยืนมั้ง
ไปเจ้า นี่
แต่สีแน่นมาแน่นแล้วมัน
ตัวยืนมานั่งเบียร์
วัดมาด่างแล้วมัน
ทางอายุครับ
อันเชิญครับ
มาสวัสดีครับผมมากินปิ้งไก่กันครับ
มากินปิ้งไก่น้ำกันครับ
กินปิ้งไก่กินกินเหล้าจ้า
ครบบ่ ตักอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวกระเซ้าดิครับ มือตัวสีเนี่ยมันเนี่ยหนีหนี ผู้ใดคนไหนผู้ถาม
ก็ได้สด
ผู้ใด
มึงอยากกักมึงอยากกัก
เอาเก้าอี้มาพ่อนี่
คนนี้
มันผู้เสียสละเลยเจ้ามักบ่มักบ่มักบ่ต้องเสียสละเก้าอี้เด้
ฮะ คนสั่นคนสั่น ผมยังสด
เจอกันแล้ว เจอกันละกูกับบังมาเนี่ย เดี๋ยวกินเขากัน
สีเนี่ยมันเนี่ยรับมัน เอาไว้
น่าเจียวเอามาไป
กินเขาแล้วก็นอน เครื่องชั่วโมง
จู่ๆคือบ่มาเหมือน
อะไร
จู่ๆที่ว่า ไปแล้ว
อ๋อล้างรถบ่ได้ไป
เอามาเหมือนกระมัง
เนาะเพื่อว่าเป็นซ้
เดี๋ยวเอาทิชชู่นะน้องไอ้ข้อสีชมพูล้างรถอาจารย์นะครับ กินปิ้งไก่ว่ากูเดี๋ยวให้คลิปนี้จบประมาณสิบนาทีก่อนกูที่นำอยู่ใช่ไหม แม่นแม่นแม่น
คือผมชนเที่ยวอ่ะ
ำมาหลด
อยู่ของวัน
เอามึงหยุดงานกันเป็นตีเบียร์
สร้างสร้างข้าวเหนียวน้ำข้าวเจ้าได้บ่นึง
มื่นเขาสองถุงอันนี้ครับ
บ่ไอ้สร้างข้าวเหนียวน้ำเพิ่นสนับ เบิร์นขับรถ
บาดมือเขาต้องทุ่มโอ้โหหยุดเป็นมือพุ่นตัวนี้ จัดไปน้อง
แซ่บมากครับ
มึงมีร่างเบียร์สั่งปะ
เนี่ยเนี่ยอะไรนี่
เนี่ยไรนี้เนาะ
เขาเอาเสื้อผ้าใส่ร่างเบียร์สร้าง
เราเจียบาดใช้ร่างเบียร์สั่งกันนะ
กินเขาบอกมันมันหนี
เดี๋ยวขออนุญาตกันนะครับแอดมินขออนุญาตกินกินไก่ย่างก่อน
พี่มั่วเจ็บเนี่ย